พื้นที่เสี่ยงบางพื้นที่เมื่อสักครู่ท่านพูดถึงสถานบริการที่ เดือนมาเนี้ยเนี่ยนะท่านบอกเกือบ3 เดือนมาเนี้ยเราออกตรวจตลอด นะยังคงมีความจำเป็นใช่ไหมครับเมื่อสักครู่ผมฟังดูแล้วเป็นจุดที่มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ทำงานด้วยความเสียสละ กลางค่ำกลางคืนก็ออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังคิดว่า ถ้าคณะกรรมการโรคติดต่อเห็นว่ามีความจำเป็นมันไม่ใช่เป็นการตรวจเพื่อบังคับใช้กฎหมายสถานบริการนะเป็นการตรวจเพื่อ ตรวจท่านจะเห็นแล้วว่าเราไปตรวจเรื่องมาตรการเรื่องระยะห่างเรื่อง ความหนักแน่นหนาเรื่องสวมหน้ากากตามสมควรอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยมันเป็นการตรวจเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ฉะนั้นเนี่ยถ้าภารกิจได้รับผิดชอบเรื่องเงินหน่วยอื่นเขาจะดำเนิน ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะการทำมาหากิน โดยเปิดสัปดาห์ให้คนมาขายเนี่ยสัปดาห์ไหน นั้น เราได้พยายามไปเคลียร์ทางเข้มงวดเรื่อง ไม่ทราบว่าทางสาธารณสุขลองไปประมาณที่ได้รับผลกระทบมากคือถนนคนเดินที่เขตเทศบาลนครเนี่ยมันใหญ่สุดละ มาประเมินอีกทีนึง นี่ก็ครบเดือนละที่แล้วเดี๋ยวมันจะสอดคล้องกับนโยบายของรัฐที่ต้องการขยายตัวทางเราชนะก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทุกอย่างมันก็จะทำการบินอย่างนั้น นะครับลดพื้นที่ตัวอย่างเงี้ยทุกอย่างก็สัมพันธ์กันฉะนั้นก็สาธารณสุขช่วยประเมินและเสนอเช่นคำชะโนดนี่วันนี้ไปตรวจ ใช่ไหมครับผมมอบท่านรองจะมีงานของศาลเจ้าอย่างเงี้ยหรืองานประเพณีของตามท้องอยู่เรียบร้อยอยู่ที่โต๊ะนั่งฟังนั่งมองก็นั่ง เนี่ยนะครับกับผู้ชม นะเพราะนั้นท่านจดประเด็นนี้ไปหลายอำเภอที่ผมพูดเนี่ยก็ ทำให้ประชาชนมีความอุ่นใจและได้รับสิทธิ์ ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดก็กรุณารวบรวมข่าวสารที่ทุกท่านออกเนี่ยออกไปตามสื่อ ออนไลน์ทั้งสื่อของประชาสัมพันธ์จังหวัดเองแล้วก็สื่อมวลชนที่อยู่ในเครือข่าย อันเนี้ยถือว่าผมคิดว่าเป็นความอบอุ่นใจของพี่น้องประชาชนนะว่าเราดูแล แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำกับท่านก็คือ เรื่องของป้องกันการทุจริต นะ การแสวงหาผลประโยชน์โดยการร่วมมือกัน หรือความรู้เท่าไม่ถึงการของประชาชนร่วมมือกับ และให้ความร่วมมือกับ คนที่จ้องจะหาผลประโยชน์ในพูดอย่างนี้ท่านในอำเภอรู้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านตรวจตาพื้นที่สดับตับฟังข่าวสารให้ความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน นะฮะเงินที่รัฐให้ไปก็เอาไปซื้อสินค้าจริงๆเป็นสินค้าหรือบริการก็ตามที่อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถใช้จ่ายได้ จะให้ดีก็เป็นสินค้าชุมชน นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่อยากย้ำเตือนกับทุกท่านไว้
4 มีนาอาจจะมีพายุฝนฟ้าคะนองขึ้นในพื้นที่ครับ โดยเฉพาะในภาคเหนือตอนบน 21 วันก็จะแบ่งออกเป็น วันที่ 3 ถึงวันที่ 9 นะครับ เป็นก่อน
วันนี้ครับก็มีข่าวจากหลายๆสำนักครับทั้งคมชัดลึกลงข่าวเกี่ยวกับรถประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับ หลังที่เกิดเหตุของเนื้อหาของข่าวนะครับ บอกว่าพบกองอ้อยนะครับที่หล่นจากรถก็
เมือง เนื่องจากว่าตอนที่ลงพื้นที่ไปเก็บตัวเลขนั้นเนี่ยได้มีรวมกลุ่มที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ซึ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนนะคะ แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็กลุ่มของผู้ที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเอาไว้ด้วย ดังนั้นสีแดงนั้นจะมีช่อง TST ก็คือช่องสีส้ม ทางทีมอำเภอนะคะ โดยหลักแล้วเนี่ยเขาจะไปสำรวจในเรื่องของผู้กลุ่มผู้ป่วยติดเตียง กลุ่มผู้ใดที่ยังไม่ได้สมัครนะคะ ที่เป็นกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยเขาก็รับสมัครในช่องสีเหลืองนะคะ ช่องสีเหลืองเนี่ยอำเภอ